โบยพี่น้อง หิมาบาททีนี่ มากินไก่อบนำกัน ไก่อบไก่ อบกับ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตำซั่วตำซั่วตำมั่วเลิศสมันแตนเลยหิมาพี่น้องพี่น้องมีผักคือเก่า Come and join me everyone. Chicken roast magnificent. Come and join me. Come on, come on with papaya salad, spicy papaya salad, a lot of vegetable in here again. เจ๊พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันป่ะจ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come and join papaya, spicy papaya salad with me again. Papaya salad with me stinky fish and roast chicken. โบยเลือดสมันแตนเลย มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาเบิงกันเบิงกัน ออกมาโซย ออกมาเบิง มาเบิงว่ายายชมพูสิกินแบบใดโซมือนี้โบเลือดสมันแตนเลย เลือดพอหิมะบ่นี่ไก่เป็นตัวอีกแล้วไก่บักโจนไก่บักโจนบ่ ก่อกินเสียใส่ก่อนเปิดโคกก่อนอย่างอื่น โบยเลือดสมันแตนเลย It's awesome. โอ้ซา ซา <laughs> เลือดสมันแตนเลยมันเป็นฟองไหมรอให้ฟองมันบกจักหน่อยก่อน รอให้ฟองมันบกจักหน่อยก่อนแฟนคลับบอกว่าให้เว้าไทยหน่อยโอเคจะเว้าไทยวันนี้จะไม่พูดเมียงจะไม่พูดอีสานแล้วนะจะเว้าไทยเอา มากินด้วยกันนะคะมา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 โบใหญ่พูดจะเว้าไทยนะคะวันนี้ขอกระแดะเว้าไทยก่อน <laughs> เดี๋ยวสมัยกันเลยมันจะบอกแค่แรกสบอเว้าไทยนี่เชียร์สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคน มันอร่อยมากเลยค่ะ มันแบบซ่าเข้าไปถึงในแบบในลำไส้ตับไตไส้พุง มันแบบว่าอร่อยมากเลยโบยซ้อนไปไหน ลืมซ้อน <laughs> แล้วสมันแต่อะไรโบย เนี่ยมันเผ็ดมากเลยนะคะ แบบว่ามันเผ็ดแบบ ดูสีสันเอาแล้วกันมันเป็นตำมั่วนะคะตำมั่วตำซั่วสูตรยายชมพูนี่แหละค่ะใส่บักแข้งด้วยใส่บักแข้งใส่กระท้อนโอ้ไม่ใช่กระท้อนสตอนอแรดไหม สีสันโอ้มันเลิศมาบัดทีนี้ ขอซวยส้มตำก่อนก่อนจะกัดไก่โบย อร่อย อร่อยมาก ขอบอก เผ็ด ทำยังไงที่ได้เห็นชัดเอางี้ดีกว่านะนี่เห็นชัด ไม่ลวกเลย น่าจะลวกแต่แรกไม่ลวกเลยเนาะ นี่มันเห็นชัดดีเห็นไหม จะกลับแล้วนะ โอ้ ไม่ต้องได้ตัดเลย ไก่มันเปียกมากเลยค่ะ โอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่ อะไรมันจะปานนั้น ส้มตำก็แซ่บแซ่บ ไม่ได้เอาขวดหมกพริกออกนะ ตำส้มตำใส่ขวดหมกพริกด้วย ใส่ขวดหมกพริกน่ะ มันหอม ใส่บักแข้งด้วย มีสตอมีบักแข้ง สุดยอด แรดิชก็มา ที่ถือไว้อย่างเงี้ยเนาะที่ไม่กัดเพราะอะไรไหมร้อน ก็ลวกเอาสิเนาะ ไม่ลวกเอามันจะแบบว่า มันจะลวกปาก หนังมันจะกรอบมากเลยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม จะกินอ้างคักๆให้แบบน้ำลายแตกน้ำลายแตกนะ อายขึ้นหวนๆ โอ้ ลวกปากสวยๆของฉัน อร่อย ส้มตำกับไก่เนี่ยมันเข้ากัน โอ้พริก พริกมาเป็นสวน พริก พริกพริกพริก หนังมันเนี่ยอร่อยไม่ใช่หนังมันหนังไก่ กรอบ เป็นคนอีสาน ลาวตาสวดแต่ชอบกินสตอ สตอไม่อึดไม่อยาก มีขาย เยอะมาก ไก่มันเปีย อบยังไงไม่รู้ให้มันเปียเปียแบบขนาดเลยนะ เปียมากเลย กระดูกกระเดี่ยวนี่ออกหมดเลยเห็นไหมหักง่าย เปีย อันนี้เป็นข้อต่อมัน ข้อต่อขามัน มันแซ่บ เป็นซีนมันไหมซีนตรงที่น่องมัน เอามาคุย เข้ากัน มะเขือก็มี ในบักเขีย แก่เหมือนยายชมพูเลย แต่ว่า คนไหนที่ยังไม่ได้ผ่าไส้ติ่ง ดับกินนะคะแล้วมันจะเป็นไส้ติ่ง แต่ยายชมพูผ่าไส้ติ่งแล้วยายชมพูกินได้ไม่เป็นไร สบายมาก แดกหมดถ้าสดชื่นนะ เลิศ เผ็ดมาก โอ้ยเผ็ดเผ็ด แต่มันอร่อยไง โอ้โห เลิศสะแมนแตนเลย โอ้เผ็ด เผ็ดแบบไม่ลืมหูลืมตาแต่มันอร่อย มันอร่อยแบบโอ้ อร่อยแบบว่าแบบมันอร่อยอ่ะ เลิศสะแมนแตนเลย โบย รส ชิ้นมันเห็นไหม ชิ้นล้วนๆเลยนะบอกให้ รส ไม่จัน สุดยอดความบันเทิง ทำเอง ไก่อบอะ อบเอง ไก่อบ ไก่อบ รู้จักไก่อบไหมอ่ะ นี่หวาน ฝนตกทั้งวัน ทั้งคืน ยังตกอยู่ ยังไม่หยุดเลย ฝนอะ ก็จะเป็นจังเลยอร่อยมาก ส้มตำ สีสัน มันสุดยอดมันเลิศ ที่ประเทศอเมริกาแบน TikTok แล้ว ใครเล่น TikTok ก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะหยุดเล่น เพราะว่ามันอันตราย แบบว่า เขาสืบรู้ข้อมูลของเราหมด คนประเทศจีนอ่ะเขาเก่งเลย เขาสืบรู้หมดเลย ข้อมูลอะไรของเราเนาะ ยายพูดไม่เล่นแล้วยายพูดลบ TikTok ทิ้งเลย ลบทิ้งไม่เล่น คนไหนเล่นก็ ไม่ต้องเล่นนะ TikTok มันอร่อยมาก พริกเยอะมาก พริกมาเป็นสวน ประเทศออสเตรเลียก็ว่าจะแบนเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แบนแต่เขาก็ห้ามให้คนของเขาเล่นไง ยายภูก็เลยลบ TikTok ออก สตอ กินสตอ มันจะได้สตอเยอะๆ โอ้ยมันรส ได้ดิ รส เผ็ดไม่เผ็ดแซ่บไม่แซ่บดูเอา น้ำส้มตำแดงกึ่งๆเลย ตำมั่ว ตำมั่วตำซั่ว ตำแบบมั่วๆ กินแบบซั่วๆมันอร่อย วันนี้มาในเวอร์ชั่นไทย เพราะแฟนคลับบอกให้พูดไทยหน่อยยายโอเคผมพูดไทย เอาใจทุกคนติดปากกัน ไม่บอกกันบ้างอายเขาออกทั่วประเทศเลยเห็นไหม ว่าจะกินเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ใหญ่เรียบร้อยไม่มา ไม่ใหญ่เรียบร้อยติดงาน ไปโชว์ตัวที่อื่น ให้แม่ใหญ่ซกมกส่วนรัวตาสวดมาแทนมันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้ เดี๋ยวว่ากันนะ รักกันไว้ มาเคลียร์ มาเคลียร์เนี้ยนะเอาซุป อร่อยมากมี เยอะเลยวันหลังยายภูจะซุปให้กินมีแฟนคลับบอกว่ายาย อยากให้ยายทำกินแบบบ้านๆ แบบว่า กินข้าวกับปลาแดกปลาจ่อม ไม่ต้องกินกุ้ง ไม่ต้องกิน พวกปลาหมึกพวกอาหารซีฟู้ดใหญ่ๆโตๆหรอก อยากให้ยายกินแบบปลาจ่อมปลาแดกข้าวเหนียวเนี่ย เป็นว่าอีกละ ยายก็สิเป็นโรคเหลียงตายตัวลูกหล่ะเอ้ย แต่เห็นว่าแกให้ยายได้กินแบบว่า พวกกุ้งพวกปลาหมึกพวกอาหารทะเลหน่อย เนาะ จะสิให้ยายกินตำแต่ตำบักปลาแดกทุกวันทุกวัน ยายก็สิบ่เหลียงตายซะบ่ลูกหล่ะ มันก็กินแบบว่า ทุกอย่างโซไป วันนี้อยากกินอันนี้ก็กินอันนี้ พรุ่งนี้อยากกินไอ้นั่นก็กินไอ้นั่น มันก็เป็นอย่างนี้เนาะ ไม่อร่อย กินอะไรก็ได้ ได้หมด ในมันแก่ แต่ในมันก็อร่อยนะ ก็คนไหนอ่ะ ในมันก็กินได้ แก่ ในมันก็กินได้ บางทียายชมพูก็กินในมัน บางทียายภูก็ไม่กิน แต่ยายภูกินได้เพราะยายภูผ่าไส้ติ่งแล้ว แต่คนไหนที่ยังไม่ผ่าไส้ติ่งอย่าเพิ่งกินยังจะเป็นไส้ติ่ง มันร้อน มันลวกลิ้น มันไม่ลวกลิ้นอย่างเดียวมันลวกเพดานด้วย น้ำตาแตกเลยเห็นไหม นี่หนังมันนี่นะกรอบมากเลยนะ อร่อยมาก รส โอ้